หมูมันขึ้นยังไงพี่หมูกรอบทำไม่ไหวเนี่ย นี่เราเปลี่ยนมาใช้อย่างอื่นแทนหมูไหมพี่
ไม่ได้เปลี่ยนเหมือนเดิม
ครับ อืม
ใช้เหมือนเดิม
ก็ยังใช้เหมือนเดิม
รสชาติเหมือนเดิม
ราคาเท่าเดิม
ราคาเท่าเดิม
ครับ
ทนทนไปก่อน จนกว่าจะ ทนไม่ไหวกันจริงๆ
อืม
ไม่ ไม่เอานั่นให้เสียครับปรับอันนี้ไม่ยอม
อืม ครับอืม ร้านขวัญใจชาวนาไงพี่
ใจชาวนา
ทำไมเธอเขาถึงเรียกขวัญใจชาวนา
เยอะ
อืม อ๋อราคาประหยัด
ตามประหยัด
หมูเยอะอย่างเงี้ยแบบนี้ราดกี่จานพี่
โอ้ยจานเดียวครับ
ราดจานเดียวเหรอเนี่ย
ครับ
โอ้ โหจานหนึ่งให้หมูเยอะมากเลยนะพี่
ฉันหนีฉันไม่อ้าง
อืม ต้องผัดทีละจานคนละอย่าง ขึ้นไหมพี่
ขึ้นหมดทุกอย่าง
อืมตับโลเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
ตับอะ
จากเดิมเท่าไหร่พี่ซื้อ
ร้อยร้อยสิบบาท
โอ้ขึ้นมาห้าสิบเลยเหรอ
อ้าว ดูได้หมูไม่ขึ้นเท่าไหร่ขึ้นทุกอย่าง
อืม เป็นไงลุง
เยี่ยม
ครับร้านนี้ร้านนี้ยังขายราคาเดิมไหม
อร่อย ราคาเดิมอร่อยด้วย
ครับอืมตกชาม
บางวันก็อร่อยมาก
ครับ
อยู่ที่อารมณ์ของคนเสิร์ฟ
อ่าตกตกชามเท่าไหร่นะสามสิบไหมนะ
อันนี้สามสิบนะ
ครับอืม
คนเสิร์ฟถ้าอารมณ์ดีอร่อยยิ่งอร่อย
ครับอ๋ออันนี้ขับขับสองแถวใช่ไหม
นะครับ
ครับ อ่าพอได้ใช่ไหมราคาเนี้ย
โอ้โหแย่หน่อยตอนนี้
ไม่ใช่ครับราคาข้าวเนี่ยพอได้ไหม
อ๋อราคาข้าวได้
ครับ
นึกว่ารายได้สองแถวรายได้สองแถวเรียบร้อย
ราคา ครับ อันนี้สามสิบเนอะ หมูเน้นๆเลย
สามสิบมันนี่ขายสามสิบ
ตอนนี้ไอเมนูขึ้นชื่อของร้านนะครับไอหมูกรอบเนี่ย
เป็นหมูกรอบ
ทำไมถึงหยุดทำอะครับ
หมูมันแพง
ครับ
หมูขึ้นเยอะ
แล้วหมูกรอบปกติเราซื้อเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
ครับแล้วตอนนี้อะ
สองร้อยสิบบาท
อ๋อเลยขายไม่ไหวหยุดไปก่อน
ไม่ไหวจ้า ค้าเดี๋ยวก็ลูกค้าหนี
ตอนนี้หมูราคาขึ้นเท่าไหร่แล้วครับ
สองร้อยหมูเนื้อสองร้อยสามชั้นสองร้อยสิบบาท
อืม ครับอืมแล้วทำไมที่ร้านยังขายราคาเดิมอ่ะ
ก็สงสารลูกค้าที่เรามั่งเขามั่ง
ครับอืม เอ่อก็อยากให้ลูกค้าเขากิน
อืมใช่ราคาถูก
ราคาถูก ครับอืมเพราะว่าเศรษฐกิจอย่างนี้ก็
ไม่ไหว
อืม
แต่ต้องขายราคาเดิม
อืม
ว่าเดี๋ยวลูกค้า ไม่มา
ครับเพราะเขาก็แย่เหมือนกัน
เขา ใช่เขาแย่เขาเขาไม่มาเราก็แย่
ครับอืม